ทหารเขมรเริ่มป๊อดแล้วค่ะ กองทัพมอบเสื้อเกราะไร้คุณภาพหลอนหนักเห็นซากอาวุธซากหมวกทหารจากร่างของเพื่อนเกลื่อนสมรภูมิรบ หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสังคมของกัมพูชานะคะ กรณีที่มีคลิปวิดีโอทหารกัมพูชานายหนึ่งลุกขึ้นระบายความอัดอั้นกลางที่ประชุม โดยเปิดเผยว่าเขาและเพื่อนทหารแนวหน้าไม่ได้รับเงินเดือนมาหลายเดือน ทั้งที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงชีวิตในพื้นที่ชายแดน ทหารนายดังกล่าวค่ะระบุว่าการขาดรายได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างหนัก ไม่สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านและค่าใช้จ่ายอื่นๆได้ทำให้เกิดความเครียดสะสมจนต้องออกมาพูดความจริงต่อหน้าผู้บังคับบัญชาแม้ในที่ประชุมจะพยายามขอให้เขาสงบสติอารมณ์และหยุดพูดก็ตามค่ะหลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไปนะคะชาวกัมพูชาจำนวนมากก็แสดงความเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของทหารนายนี้เนื่องจากเกรงว่าการออกมาเปิดโปงปัญหาอาจส่งผลกระทบต่อตัวเขาในภายหลัง ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าทหารกัมพูชาบางกลุ่มได้อัดคลิปเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อขอรับบริจาคสิ่งของจำเป็นจากประชาชนโดยมีชาวกัมพูชาบางส่วนส่งความช่วยเหลือเช่นเสื้อกันหนาวไปให้แม้จะมีกรณีที่ของบริจาคไม่เหมาะสมกับการใช้งานจริงก็ตามนอกจากนี้ยังเกิดข้อสงสัยในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการใช้วัดหรือพื้นที่ทางศาสนาเป็นที่พักพิงหรือฐานปฏิบัติการของทหารกัมพูชาบางส่วนในพื้นที่ชายแดนซึ่งนำไปสู่คำถามถึงความเหมาะสมและความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ทางทหารในสถานการณ์ความตึงเครียดดังกล่าว ล่าสุดค่ะก็มีอีกกระแสใหม่ที่ทหารเขมรกำลังพูดคุยกันเมื่อพบว่ามีพวกซากอาวุธและเสื้อเกราะของทหารจำนวนมากถูกทิ้งร้างที่แนวรบชายแดนสะท้อนให้เห็นว่าเพื่อนๆทหารต้องเอาชีวิตไปทิ้งและก็เริ่มตั้งคำถามว่าทั้งอาวุธและเสื้อเกราะที่ทหารได้รับมันยังมีประสิทธิภาพดีอยู่หรือไม่หลังฮุนเซนบอกจะผลิตเสื้อเกราะเองและทหารเขมรต้องปลอดภัยมีหลายคลิปที่ทหารเขมรโชว์ใส่เสื้อเกราะตัวเล็กสภาพหลวมๆแค่ก้มหยิบปืนก็แทบจะหลุดออกมาแบบนี้ถ้าหากไปรบแล้วโดนยิงก็ไม่อาจกันกระสุนได้บวกกับเริ่มมีทหารบางกลุ่มบอกว่าไม่ได้อยากรบแต่ทำทีเดินเข้าป่าช่วยกันขนของไปชายแดนก่อนเพื่อตบตาผู้บังคับบัญชาค่ะแม้ว่าสถานการณ์ชายแดนจะยังไม่มีเหตุผลแต่เชื่อว่าจากการที่เขมรขอเงินจีนและสหรัฐในเวลาไล่เลี่ยกันย่อมมีนัยยะที่อยากซื้ออาวุธเพราะเป็นสิ่งเดียวที่จะพอต่อกรกับไทยได้ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะมองไปทางไหนเขมรก็มีแต่ความพ่ายแพ้เกิดกระแสต่อต้านผู้นำการสู้รบรอบสามจึงอาจเป็นเพียงทางเลือกเดียวของคนตระกูลฮุนที่ยังหวังกอบกู้อำนาจให้กลับคืนมา ส่วนชาวบ้านชายแดนทางจังหวัดบุรีรัมย์จำนวนมากนะคะบอกว่าการที่ไทยปิดด่านไว้แบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่ต้องแบกรับค่ารักษาคนไข้กัมพูชาและในเมื่อพวกนั้นทำร้ายเราโจมตีเราก็อย่าให้ลูกหลานได้กลับมาเรียนฟรีในไทยอีกเลยยิ่งปิดด่านนานๆให้เขมรระส่ำทั่วแผ่นดินขนาดประเทศจะแย่ยังไม่ยอมหยุดหาเรื่องประเทศไทยเลยล่ะค่ะ